รวมกันเลย
น้อง
เราจับ
ฟ้อนปัวเบาหวานพี่น้อง
หมุนไปก่อนมาแตะท่าแรก
อาจารย์เบกกี้สาวน้อยเพชรลำเพลินจ้า
เอาให้ลำน้ำแน่
แม่พวงให้ปิงปิงล้ำเนี่ยจะก่อนเอาแม่
เอาแม่ปิงลำ
ว่าแล้ว
เอาเต้ยกับอาจารย์สนา
เอาเต้ยไป
เต้ย สูงพอถึงแม่
โอ้ยโอ้ยละพี่ชายเอ้ย
จะให้ฉันง้อคุณหรือจะให้ฉันง้อคุณหรือกะโลเขาลือว่าคุณมีเมียจะให้ฉัน
ถ้าจะง้อบ่ง้อนะ
ก็เกียอยู่กับคุณทำไมน้องนี่เจอ
ยืน
ไม่ไหวสุดแสนเสียใจชอบมาลวงล่อดังคำผาเนา ผานอยิงขอบอกว่าพ่อกันทีขอบอกว่า
แรกนะคะเทสแอน
พี่ชดต้องมายืนตรงนี้พี่ชนอยู่
พ่อกันที ผู้หญิงหลงลมก็เพราะคารมผู้ชายนั้นหวานผู้หญิงหลงลมก็เพราะคารมผู้ชายนั้นหวานหลอกลวงอย่างหน้าบานๆหลอกลวงอย่างหน้าบานๆเลยหวานน้ำตาลก็ยังไม่เท่าหลอกเอาหลอกเอาจะพูดไม่จริงหลอกเอาจะพูดไม่จริงตัวให้หญิง
ห้า หกเจ็ด แปดหนึ่งสองสาม
ลงลมตกสนม ฟังย่างเป็นละไม่ห่างไหลเทือซาที่แล้ว
หนึ่งสอง
ดอกเตือมันบ่บานตะละนออยู่ต้นอีนางนองบ่ตะกุนกกถุงมันมีหลายการกกตาลมันมีหลายงาสัจจะให้นางได้ว่าแล้วว่าแล้วสิว่าแล้วว่าแล้วสิไม่มางแม่นบ่เป็นนั่นละนานวลนวลนา
สี่ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
ละนานวลนวลนามักกันมาว่าสิได้กับบ่ได้ มักกันมาว่าสิได้กับบ่ได้มันเจ็บในในใจไผมันเจ็บในในหัวใจ
สี่ หกเจ็ดแปด
น้องใจน้องใจน้องหัวใจน้อ
สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดออกสองได้แล้วได้แล้วห้าหกเจ็ดแปด
ง ก่อน เดี๋ยวดูกัน ดูกัน
สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดต้องหนึ่งสอง
เออพี่น้องบ่เห็นพี่น้องบ่เห็น หาลงมา
สี่
สี่นะพี่น้องเพียนอยู่
หกเจ็ดแปดหนึ่งเหยียบสองสามสี่ห้าเหยียบหกเจ็ดแปด
ต่อไม่ชน ต่อ ตอนนี้แม่เพิ่นว่า
สอง สี่ห้าหก
อะไรล่ะ
หนึ่งสอง
เราก็ต่อสายชนเด้อเพิ่น
เอา
สี่
ว่าแม่
อาจารย์สุสเนนมาไหมค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
สายชนแล้วต่อยเด้อหน่อยบ่
อีกรอบหนึ่งเอาหนูตรงนี้นะคะ
สมาสั่งในคือสั่งขี้มูกแท้
<laughs> อยากฟังอย่างอะไรฟังเนาะเมื่อนี่
หก
เนี่ยว่าบ่หยอดตู้ว่าที่
แปดหนึ่งสอง
<laughs>
โสดขี้ไล่ก็หยอดตู้ในเด้อคนละก่อนสองก่อน
สามสี่ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ยสะอ่อนไล่แค้น นี่แหละเพื่อมาเสียงแค้นก็เสียงเสียงขึ้นปลาวัฒนธรรมกะลำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
ให้แค้นถูกอีสาน โอ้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  ละนอ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด สอง ห้าเหยียบหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
แม่นไผล่ำอีหยัง
สี่
5 6 7 8
หก จับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วจังว่าบุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญฉลองศาลาบุญเดือนสามเดือนสี่เพื่อนมาบุญเขาจีบุญพระเวสสันดร แล้วว่าบุญเดือนห้าบุญสงกรานต์บุญเดือนหกบุญบังไฟ เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือน10เดือน11กะสร้างมันออกแน่
เออ เออ
ผู้ฟัง
ว่าให้เยี่ยน
มันมาเสียงไงแท้
นั่นแล้วให้เยี่ยนเหี่ยวแล้ว
โอ้โอ้โอ้ ละนอ
เออ มันเหลืออยู่นี่เหลือ30 บาทมึงเอาบ่นี่อยู่ในเงินสดน้ำกูนี่ยังแตะเหรียญเนี่ย
นวลนวล แม่นว่า นอนายแม่นว่า นอนายมือนิสัตว์ข้าเจ้าทำท่านแก่กายคนกะลายมากล้นผ้าเก่าความงานทุกหมู่บ้านส่งข่าวไปหาบอกเวลาทั้งคนละความกันวันดี
ทำนองลำเพลินได้บ่ลูกสร้าง
ลุงเลือปาเอาดอกดีลุงเลือปาเอาดอกดีได้มือสันวันดีก็จังมาตกเตียงของมาเตรียมพร้อมสู่แนวตกแต่งแล้วครบเครื่องกองบุญลงทุนไปกระจังบ่มีแนวบุญละผู้ใส่ปานแก้วบ่มีแนวเกี่ยวผลใส่ปานแก้วบ่มีแนวเสียวผลตกก็ว่าเป็นบุญก็บ่ได้กักในของระบบของอย่างใดทั้งบ้านเหนือ
ลำให้พี่เพิ่นฟังแหน่ จักหน่อยลูกหลามันสิบ่จัก
บ้านใต้ บ้านใต้ไหลหลังมาโฮมสมใจคักว่าเครื่องกินของใส่พระจักแกงจากต้มขมนัวขัวไก่ ขัวไก่พระจักลาบใส่เพีย ใส่เพียพระเทิงก้อยใส่ดีเนาะจากนี้ครบเครื่องของบุญลงทุนไปกะจังบ่มีแนวบุญละผู้ใส่ปานแก้วบ่มีแนวเกี่ยวบุญสมก็ว่าเป็นบุญก็บ่ได้กักในของของบกของอย่างใดทั้งมันเหนือทั้งมันใต้ไหลหลังมาโฮมสมใจคักว่าเครื่องกินของใส่พระจักแกงจากต้มขมนัวขัวไก่ ขัวไก่พระจักลาบใส่เพียพระเทิงก้อยใส่ดีเนาะจากนี้ครบเครื่องของหวานเอามากินเอามาท่านเลี้ยงน้องเลี้ยงพี่สมมันมาคนนี้มาทำบุญส่วนนี้สมดังดังฝังขอบขอบคุณ อีกครั้งที่พ่อใหญ่ใจบุญขอบพระคุณเด้อครับผู้รับฟังวัดดีดีบอดีก็ให้พากันยองกันยองมารับมาฉลองก็ให้พี่น้องมวนเสือนเอาให้มันคือคืนละวันนี้มวนกันตัวฉันละขอบคุณละพ่อแม่ตัวฉันละขอบคุณละพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งฟังลำบางคนละมาแต่หัวค่ำบางคนละมาแต่หัวค่ำนำมาฟังหมอลำละฉันขอขอบคุณละเป็นบุญและวาสนา เป็นบุญและวาสนาที่ตั้งฉันมาขอบคุณขอบคุณ วันนี้ทุกท่านทำบุญ วันนี้ทุกท่านทำบุญละขอขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาขอขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาสัตว์ข้าเจ้าผู้มีใจเพื่อแม่ขอบพระคุณพ่อแม่ทั้งญาติพี่น้องพี่น้องบ่ลุงป่าสู่คนบุญมากลุงได้ความศรัทธาไปหาหลานมาลำคำขึ้นรีบก่อนไอ้หมอลำก่อนไอ้หมอลำก่อนบ่ฮอนคือลำสิ่งว่ากำลับความจริงบ่มีเด่งมีหอนมีหอนบอกแต่ก่อนล้วนๆละล่องม่วนใส่แก้วดินแดนแห่งเมืองอีสานดินแดนแห่งเมืองอีสานตั้งแต่โบราณเขาฟังหมอลำกะลอนลอนวันนี้ฉันขออวยพรวันนี้ฉันขออวยพรให้ทุกท่านถาวรให้มีเงินมีทอง
ยายยายพี่ทูตทองให้คนละ 200 คะแนน
คิดทองเมื่อไรมาเทมา ที่ทองให้ไหลมาที่มาทั้งข้าวทั้งปลาเอามีมาเต็มบ้านมีแต่สุขละกเส้นสำลาน
สวัสดีจ้า
มีแต่สุขละกเส้นสำลาน
ขอบคุณ
ดีใจ
ขอให้ดลบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้ดล
ให้กำลังใจ 6 คนคนละ200 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
บันดาลให้ร่ำรวย
ขอบคุณแม่ลูกทองนะจ๊
ะ
ร่ำรวยอวยพรให้อย่ามีโรคมีภัย
ะ 6 คน
มีภัยมาไก่มาพานมาพานให้ได้กินคนนั่งให้ได้กินคนนั่งสนุกนำแต่แบงแต่แบงผู้แรงเศร้าใส่กระเป๋า
อ๋อ โอนไหนผู้ใดเนาะจ้า
แต่แบงผู้แรงเศร้าใส่กระเป๋าสีหน้านวลแขนสวมไว้ก่อนเท่านั้นนา
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออว่าจังไหน
เอาสอย
ลูกเหนียวใช้บอลมิตรขาดตตี
เออ
บัดผัวเหนียวใส่
ใช่หยังใช่หยัง
ยาเขาบ่ให้เว้าคำหยาบ
เขาไม่บอกร่ำล่ามกเด้
เออเขาบ่ให้เว้าคำลามกห้ามเว้าคำหยาบ
เหนียวใส่สำลี
บ่แม่นสำลีกับบ่ถือ
เหนียวใส่หยังสนะเหนียวใส่หยัง
คนพ่อหน้าผาพ่อผืน
อืม
รับรองว่ามื้อนี้ซอยมื้อนี้บ่มี
เออ
เออ
ซอยซอย
จ้า
ลูกเหนียวใส่บอลมิตรถาตตี
เออ
บัดผัวเหนียวใส่
ใส่หยังเหรอ
ใส่ของดีหัวจะเบิดคืนนี่กะซอย
อัน
เห็นบ่มื้อ
ครับนั่นเบา
นี้ก็ว่า
นี้ข่อยซอยบ่มี
ครับนั่น
เออ
แค่ไปบอกครับนั่น
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย เพิ่นว่า
เพิ่นมาจังได
ว่าอะไรล่ะหึหันไหม
เขาว่าเหี่ยวใส่บอล
เออเพิ่นว่าเหี่ยวใส่บอลเครื่องขาเครื่องตี
ลูกเหี่ยวใส่บอล
บัดห้ามเมีย
ปวดหัวเหนียวใส่ของดี
เออหัวกันอยู่
เบิดคืน
เบิดขึ้น
แม่มาจูเดอร์แต่อย่าง
ครับ
เนี่ยจากวงอื่นเห็นว่าเป็นลุงฟังนะครับ
เอาไปไม่ปุ๊บ
อ๋อ
ทีนี้มันจะเป็น
จ้าจ้า
เอามา
ตลกปีนี้
ขอบัญชีปลูกลูกแน่ว่าท่านแม่ลูกท้องมา
ปังสุด อ๋อ ขอบัญชีปุ๊กลุกก็410
เอาที่เอามาเลย5 6 7 8
ธนาคารกรุงไทยค่ะ 4100431104 ค่ะ
เอามา
จ้า
ธนาคาร41ธนาคารกรุงไทย 410043
จะมา